บาบูปฐมจักรพรรดิโมกุลผู้ไม่ยอมแพ้ตอนที่แปดมีชื่อตอนว่า ปิดฉากศัตรูผู้ยิ่งใหญ่ ความพ่ายแพ้ชนิดที่เรียกว่าย่อยยับของบาบูทำให้เขาคิดว่าการจะแย่งชิงซามาคันและเฟอร์กานากลับมาเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เสียแล้ว หากแต่ว่าบาบูยังคงไม่ยอมแพ้เขาตระหนักว่าจะต้องมีสักที่หนึ่งเขาจะกลับมายิ่งใหญ่ได้ดังเดิม ตัวเขาเองก็อายุได้ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองเขายังหนุ่มแน่นและพร้อมที่จะเผชิญอะไรได้อีกมากมาย ด้วยเหตุนี้เขาจึงออกเดินทางจากที่ซุ่มซ่อนพร้อมกับทหารกองเล็กๆกองหนึ่งประมาณสองร้อยคน การเดินทัพของเขาปราศจากจุดหมายที่ชัดเจนว่า จะไปลงเอยที่ใด เมืองคาบู ถึงแม้บาบูจะมีแต่ตัวแต่ตัวเขาน่าจะเป็นคนที่มีบารมีคนหนึ่ง ในเวลาไม่นานผู้คนก็เข้ามาร่วมกับเขามากมายกองกำลังขนาดเล็กที่มีหลักร้อยก็เริ่มกลายเป็นหลักพัน จะว่าไปบาบูคล้ายเล่าปี่ในเรื่องสามก๊กเหมือนกันในแง่ที่ต้องระหกระเหินไปมาสู่จุดดำดิ่งต่ำสุดและไต่เต้ามาด้วยเวลาอันช้าๆแต่ก็มีคนเข้ามาอยู่ด้วยเขาเรื่อยๆหลังจากนั้นไม่นานบาบูได้ทราบว่าเมืองคาบู เมืองหลวงของอัฟกานิสถานในปัจจุบัน ที่ปกครองโดยอาของเขากำลังมีปัญหาวุ่นวาย เพราะหลังจากอาของเขาเสียชีวิตเขาได้มอบบัลลังก์ให้กับทารกน้อยโอรสของเขา การที่กษัตริย์เป็นเด็กเปิดโอกาสให้พวกขุนนางที่มักใหญ่ไฟสูงขึ้นมามีอำนาจและดึงดูดผู้รุกรานจากภายนอกด้วย ในเวลาไม่นานคาบูก็มีสงครามกลางเมืองใหญ่โต ทารกน้อยที่เป็นรัชทายาทแห่งคาบูถูกพวกขุนนางสังหาร บาบูจึงเห็นเป็นโอกาสทองอย่างยิ่งที่เขาจะเอาชนะกลุ่มการเมืองทุกกลุ่มและยึดเมืองเป็นของตัวเอง กองทัพของบาบูมุ่งหน้ามายังคาบูในทันทีและเมื่อถึงแล้วก็เข้าตีเมือง หลังจากตีได้ไม่นานเมืองคาบูก็ยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ต่อบาบูทำให้บาบูกลับมามีเมืองในปกครองอย่างง่ายๆและงงๆบาบูได้วางระเบียบการปกครองเมืองให้เรียบร้อยเหตุการณ์ช่วงนี้ราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับบาบู อีกไม่นานผู้คนจำนวนมากจากซามาคันและเฟอร์กานาก็มาสมทบกับบาบูที่คาบู นอกจากนี้บาบูสั่งให้แจกจ่ายสิ่งของมากมายแก่พวกทหารที่ติดตามเขามาในเวลาที่ตกยาก จิตวิทยาเช่นนี้ของบาบูทำให้เหล่าทหารรักเขามากขึ้น บุกอินเดีย หลังจากที่อยู่คาบูลได้ไม่นานบาบูตระหนักคาบูเป็นเมืองเล็ก บาบูจึงวางแผนจะขยายอาณาจักรของเขาให้ยิ่งใหญ่ขึ้น เขาให้พวกแม่ทัพและเสนาบดีปรึกษากันว่าจะขยายไปที่ใดดี ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยห้า หลังจากบาบูตีคาบูได้ปีหนึ่งมีผู้เสนอให้บาบูยกทัพไปตีฮินดูสถานหรือดินแดนอินเดียในปัจจุบัน บาบูได้ฟังก็เห็นด้วยอีกไม่นานเขาก็จะยกทัพไปราวีดินแดนอินเดีย แต่การโจมตีอินเดียในครั้งนี้ของบาบูไม่ใช่การโจมตีเพื่อเจตนาจะมุ่งยึดครอง แต่เพื่อปล้นสะดมบริเวณชายแดนเสียมากกว่า กองทัพของบาบูคุกคามบริเวณชายแดนของอินเดียอยู่นานสามเดือน บาบูก็ได้รับจดหมายลับจากจาฮันกีน้องชายของเขาว่า มีขุนนางบางคนคิดก่อกบฏบาบูจึงถอยทัพกลับไปยังคาบูทันที การลุกรานอินเดียครั้งแรกจึงสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ หลังจากนั้นความสนใจของบาบูก็หันเหไปที่อื่น เพราะเหตุการณ์สำคัญระดับ big event ได้เกิดขึ้นในเอเชียกลางบ้านเกิดเมืองนอนของเขา วาระสุดท้ายของเซบานี มูฮัมหมัดเซบานีแห่งอุซเบกศัตรูผู้เก่งกาจของบาบูได้ยึดครองอาณาจักรของบาบูไปทั้งหมด ตั้งแต่เฟอร์กานาไปจนถึงซามาคัน นอกจากนี้ยังไล่ผนวกทั้งทัชเคนได้อีกด้วย ตลอดปีคศหนึ่งพันห้าร้อยห้าถึงหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด บาบูได้พยายามสร้างฐานอำนาจโดยการโจมตีเมืองรอบๆเข้ามาอยู่ในอำนาจ เขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ใจของบาบูเองยังปรารถนาที่จะตีดินแดนคืนจากเซบานี โดยเฉพาะเมื่อเขาได้ทราบข่าวว่าเซบานีเอาชนะและสังหารญาติของเขาไปทีละคน อาทิเช่นซุลตานมามูดแห่งทัชเคนที่เคยช่วยเหลือเขาถูกเซบานีสังหารพร้อมกับโอรสทั้งหมดหกคน ถึงแม้บาบูจะโกรธแค้นเซบานีแต่ก็ไม่อาจจะทำอะไรได้ บาบูเคยเสนอให้ซุลตานแห่งเฮรัตโจมตีเซบานีแต่ซุลตานกลับไม่ปฏิบัติตามต่อมาเมื่อซุลตานเปลี่ยนใจมาเชื่อบาบูเขากลับป่วยตายเสียก่อนท้ายที่สุดเมืองเฮรัตยังตกเป็นของเซบานีด้วย การเสริมสร้างกำลังของบาบูได้ผลและทำให้อาณาจักรของเขาแข็งแกร่งขึ้นแต่บาบูเองก็ยังไม่มีโอกาสรบกับเซบานี เพราะเขาวุ่นวายกับการปราบกบฏหลายต่อหลายแห่ง หลังจากการปราบกบฏบาบูก็ใช้เวลาฟื้นฟูกำลังของเขาขึ้นมาอย่างเงียบๆทำให้เขาไม่ได้มีบทบาทอะไรมากนักในเอเชียกลาง แต่แล้วในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสิบข่าวสำคัญก็มาถึงบาบูนั่นก็คือเกิดยุทธการครั้งใหญ่ที่เมืองเมิร์ฟระหว่างพวกอุซเบกนำโดยเซบานีและกองทัพเปอร์เซียของซาอิสมาอิลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์ซาฟาวิด ผู้สร้างอาณาจักรเปอร์เซียขึ้นมาใหม่ เหตุที่ทั้งสองรบกันมีอยู่ว่า หลังจากที่บุตรหลานของซุลตานแห่งเฮรัตได้หนีเซบานีไปอาศัยที่อาณาจักรเปอร์เซีย พวกเขาขอให้ซาอิสมาอิลที่หนึ่งจัดการกับเซบานี อิสมาอิลขัดแย้งกับเซบานีอยู่แล้วเพราะพรมแดนติดกัน ในเวลานั้นเขาเองก็ปราบปรามดินแดนไปในเปอร์เซียทั้งหมดได้ราบคาบแล้ว ทีนี้จึงถึงเวลาจัดการกับเซบานีเสียที เรื่องที่อิสมาอิลโกรธแค้นสุดๆก็คือเซบานีเคยเหยียดหยามอิสมาอิลว่าเป็นขอทานด้วยการส่งข้าวของใช้ของพวกขอทานมาให้ อิสมาอิลประกาศสงครามกับเซบานีและพวกอุซเบกในทันที กองทัพเปอร์เซียที่พิชิตดินแดนโดยรอบมาโดยตลอดเช่นเดียวกับกองทัพอุซเบกและอิสมาอิลก็เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจไม่ต่างอะไรกับเซบานีด้วย สงครามครั้งนี้จึงเป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ และเป็นคู่ศึกที่เหมาะสมกันเหมือนกับเสือกับพยัคฆ์ อิสมาอิลส่งกองทัพเข้าตีคอรัสซันอย่างรวดเร็วโดยอาศัยจังหวะที่เซบานีกำลังรอกองทัพสนับสนุนอยู่ ตัวเซบานีจึงเห็นกองทัพเปอร์เซียเดินทัพมาเร็วเกินคาดเขาจึงถอยทัพเข้าไปในเมืองเมิร์ฟ กองทัพเปอร์เซียยกทัพมาอยู่หน้าเมือง และล่อหลอกให้พวกอุซเบกออกมาต่อสู้กันเมื่อเซบานีนำกองทัพอุซเบกออกมากองทัพเปอร์เซียก็ถอยหนีฝ่ายอุซเบกก็รีบยกติดตามไปกองทัพเปอร์เซียโดยไม่ระวัง อันหนึ่งที่พวกอุซเบกยกติดตามไปน่าจะเพราะคิดว่าพวกตนมีกำลังมากกว่าพวกเปอร์เซียมีกำลังเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ส่วนพวกอุซเบกมีมากถึง สองหมื่นแปดพัน คนกองทัพเปอร์เซียยังคงล่อต่อไปพวกเขาล่อต่อไปจนกระทั่งเห็นว่าพวกอุซเบกห่างออกมาจากเมืองไกลเกินกว่าที่จะกลับไปได้แล้ว ทันใดนั้นเองอิสมาอิล สั่งให้กองทหารหัวแดงหรือที่เรียกกันว่าคีซิบาชเข้าโจมตีจากทุกด้าน ทหารกองนี้ของเปอร์เซียเป็นทหารที่เก่งกาจยิ่ง เมื่อพวกเขาเข้าปะทะกับทหารอุซเบกก็ไล่สังหารล้มตายกราดเกลื่อน ทหารอุซเบกล้มตายคนแล้วคนเล่าทหารอุซเบกถูกโจมตีอย่างหนักจึงเสียขวัญ กองทัพอันยิ่งใหญ่ที่เคยพิชิตดินแดนแล้วดินแดนเล่าของเซบานีจึงแตกกระจัดกระจาย เซบานีพยายามจะควบม้าหนีแต่ทหารเปอร์เซียติดตามมาทันเซบานีจึงถูกสังหารกลางสมรภูมิ อิสมาอิลสั่งให้ตัดร่างของเซบานีออกเป็นชิ้นๆและนำชิ้นส่วนของเขาแยกไปแสดงในเมืองต่างๆในอาณาจักรเปอร์เซียแต่ที่สยองขวัญที่สุดก็คืออิสมาอิลได้นำศีรษะของเซบานีมาเคลือบทองและทำเป็นแก้วน้ำไว้ดื่ม ข่าวการตายอย่างกระทันหันของเซบานีทำให้บาบูตื่นเต้นมากเขาเห็นเป็นโอกาสที่จะตีชิงดินแดนทั้งหมดของบรรพบุรุษกลับคืนมา บาบูรีบรวบรวมกองทัพและยกไปทางทิศตะวันตกทันที บาบูจะได้ดินแดนเก่าแก่กลับคืนมาหรือไม่ ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ เข้มข้นทีเดียวในตอนนี้ดราม่าและดูเดือดเลือดพล่านจริงๆสำหรับบาบูจักรพรรดิโมกุลผู้ไม่ยอมแพ้ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับคลิปใหม่ๆวันนี้พรานสองโลกนั้นต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปเลยครับสวัสดีครับ